สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมคลิปนี้อยู่กับ FC24 นะครับกับตัว TU 18.2 นะครับก็เรียกได้ว่าตัวนี้น่าจะเป็น TU สุดท้ายนะครับจากการอัปเดตของ FC24 แล้วนะครับส่วนเรื่องของตัวไฟล์ Modding ครับไฟล์ชุดนี้นะครับเท่าที่เคยใช้มานะครับก็เรียกได้ว่า น่าจะสมบูรณ์ค่อนข้างจะเกือบ 100%เลยก็ว่าได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของตัว TU 18.2 กันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับที่ต้องใช้นะครับ ก่อนอื่นนะครับตัว FIFA นะครับเราจะใช้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดนะครับก็คือตัว 1.91 นะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมก็ยังจะไม่ใช้ในเรื่องของ LE CT นะครับจะรันแค่ตัว FIFA ตัวเดียวเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูนะครับในตัว TU 18.2 นะครับตัวนี้เลยที่ผมตั้งชื่อไว้ว่า Final นะครับก็จะมีอยู่ 3 โฟลเดอร์ที่ผมแนะนำว่าต้องใช้ตามผมเลยนะครับตัวแรกก่อนนะครับก็เรื่องของ Squad File นะครับตรงนี้นะครับต้องใช้ตามผมนะครับเพราะตัวนี้ผมได้มีการปรับแก้ให้แล้วนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นตัว New Season นะครับตัว Volume 1 นะครับไอ้นี่ก็จำเป็นต้องใช้นะครับ ส่วนหน้าเพิ่มเติมตรงนี้นะครับก็ใช้เหมือนกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับก็คือพระเอกของเราก็จะเป็นของเจ้านี้เลยนะครับ Fiverr นะครับ เรียกได้ว่าในตัว Fiverr เนี่ยครบทุกอย่างแล้วคุณไม่ต้องใช้อย่างอื่นเลยนะครับใช้แค่ Fiverr เจ้าเดียวจบนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเพิ่มตัวไฟล์กันเลยนะครับมาที่ Import เลยนะครับผม แล้วก็มาที่โฟลเดอร์หลักก่อนเลยที่จะใช้ก็คือเป็นของ Fiverr นะครับ ตรงนี้นะครับลงตามผมเลยก็ได้นะครับเป็น Audio เป็นรองเท้าเป็นถุงมือนะครับแล้วก็นี่หน้าต้องลงนะครับผม Gameplay กราฟิกต้องลงนะครับหน้าผู้จัดการทีมนะครับ Outfit Manager ผมมีข้อแนะนำนิดนึงนะครับเรื่องของตัว ไม่ว่าจะเป็นพวก Outfit หรือการปลดล็อกนักเตะต่างๆ mod พวกนี้จะชอบทำให้เกมเด้งนะครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ไม่ต้องลงนะครับหรือใครอยากลองดูนะครับว่าถ้าลงแล้วมันจะเด้งหรือไม่เด้งอันนี้มันแล้วแต่เครื่องนะครับแต่ส่วนมากผมจะไม่ค่อยลงนะครับผม แล้วผมก็จะลงตัว New Face นะครับแล้วก็เป็น Tattoo แล้วก็เป็นสนามนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ แค่นี้นะครับที่ผมใช้ผมจะไม่ใช้อยู่2ตัวนะครับสำหรับตัว TU เก่าๆนะครับที่เพื่อนๆได้ถามเข้ามานะครับผมไม่ได้มีการฝังไว้นะครับ พอมันมีตัว TU ใหม่ออกมานะครับผมก็ทำการลบตัวเก่าทิ้งหมดเลยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการสิ้นเปลืองพื้นที่นะครับเพราะว่าตัว TU เก่านะครับมันก็ไม่สามารถที่จะนำกลับมาใช้ในตัว TU ใหม่ๆได้นะครับหรือบางตัวอาจจะใช้ได้แต่ก็จะทำให้ตัวเกมนั้นเด้งออกมาเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามา Import เพิ่มนะครับผม ก็จะมีเรื่องของนี่นะครับ Manager Outfit นี่ก็เหมือนกันนะครับ ก็ในส่วนตัวนี้นะครับเขาก็จะระบุว่านะครับ only use one time นะครับ ก็คือใช้ได้แค่ 1 ตัวนะครับ คุณอยากใช้อะไรก็ใช้แค่ตัวนั้นนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับโลโก้ทีวีก็ใช้ได้แค่ 1 ตัวนะครับตัวนี้ไม่พูดถึงนะครับตัว RDBM นะครับ ส่วนนี้นะครับก็เป็น scoreboard ก็เหมือนกันนะครับ เขาจะระบุไว้เลยนะครับว่าใช้ได้แค่อย่างละอันนะครับ อยากจะ add อะไรเพิ่มก็ add เข้าไปนะครับ ผมจะไม่ค่อยใช้นะครับในส่วนของตัวนี้ตัวนี้นะครับเป็น Real Manager นะครับ มันก็จะมีอย่างละ 1 อันเหมือนกันนะครับ ไม่สามารถใช้ได้ทั้งหมดนะครับ เขาก็จะมีให้เป็นชุดนะครับ ชุดที่ 1 ถึงชุดที่ 5 นะครับ ส่วนชื่อโค้ดจะประกอบไปด้วยประมาณนี้เลยนะครับ ผมเลือกใช้เป็นตัว Add on 1 นะครับ ก็จะมีฟิกนะครับ มีนาเกลสมันนะครับ มีมูรินโญ่ ชารีพอตเตอร์ ซีดานเนี่ยครับ คอนเต้ พวกนี้นะครับ โอเค ตัว Add on พวกนี้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าใครอยากจะใช้ตัวไหนนะครับ ส่วนตัวผมก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช้นะครับ มันก็จะมีตัว disable ปิดต่างๆนะครับ เรื่องของเน็ตตะข่ายนะครับ อันนี้ใครอยากได้เพิ่มเติมก็เอานะครับ ต่อมามาเพิ่มเรื่องของตัว New Season ก็คือตัวนี้นะครับ Open ไปเลยนะครับ จากนั้นก็มาเพิ่มในส่วนของหน้านะครับ ตัวหน้านี้เอาทั้งหมดเลยนะครับ Ctrl A นะครับผม แล้วก็กด Open กดโอเคไปเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ก็ Apply Mod ทั้งหมดนะครับผม ต่อมานะครับผมมาที่ตัว Squad นะครับ ตัว Squad นะครับผมแนะนำตามที่บอกเลยให้ใช้ตัว Squad ที่ผมได้มีการแก้ให้แล้วนะครับ จะเป็นตัวนี้เลยตัว Final นะครับ เราเอา Squad นะครับไปวางไว้ที่ Setting เหมือนเดิมนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ คลิกรูปสามเหลี่ยมตรงนี้ลงนะครับ มันจะมีคำว่า Auto Run นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าใครไม่มี LE นะครับ อย่าไปติ๊กนะครับ ไม่ได้ให้ติ๊กนะครับ ให้เอาออกนะครับ โดยคลิปนี้นะครับ ผมจะรันโดยไม่ผ่าน LE นะครับ จะรันโดยไม่ผ่าน LE นะครับ กดรัน 1 ครั้ง ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ในกรณีที่เราไม่ได้ใช้ LE นะครับ เราต้องมานี่นะครับ ซ่อมปั๊บหรือ Repair นะครับ เสร็จแล้วเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เรากดหานะครับผม install แล้วก็ repair นะครับ ตัวโปรแกรมนะครับ มันก็จะถามหาโฟลเดอร์ที่เราติดตั้งนะครับ ดูให้ดีนะครับว่าติดตั้งไว้ตรงไหน ตรงนี้ผมบอกหลายครั้งแล้วนะครับ กรุณาดูดีๆนะครับผม ถ้าคุณไม่ดูนะครับ มันลงไปไม่ถูกที่ เดี๋ยวมันก็รันไม่ติดนะครับ รอมันรันจนขึ้นคำว่า success นะครับผม โอเคนะครับ install success นี่คือเสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับกดกากบาทปิดไปเลย เดี๋ยวมันจะเด้งเข้าตัวเกมให้เองนะครับสำหรับคนที่เริ่มทำในครั้งแรกนะครับ มาที่ตัวเกมนะครับ ถ้าอยู่ในระบบ Steam ก็มาตรงนี้นะครับ มาที่คุณสมบัตินะครับ แล้วจะเห็นตรงนี้เลยนะครับ ตรงทั่วไปเมนูด้านบนสุดนะครับ พิมพ์ตรงนี้ลงไปนะครับ นี่ในกรณีที่อยู่ใน Steam นะครับ ส่วนที่อยู่ใน EA นะครับ ก็พิมพ์ตรงนี้ลงไปเหมือนกันนะครับไอ้นี่อย่าลืมนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาครับให้กดดำเนินการต่อนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับดูตรงแอป EA นะครับที่ถ้ามันขึ้นซ้อนกันมาอย่างนี้นะครับ ให้เราปิดลงไปตัวหนึ่งนะครับผม จะสังเกตเห็นตัว Screen Splash นะครับ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ตามตัวไฟล์ที่เราใช้นะครับ ตัวนี้เราจะใช้เป็นของตัว Road นะครับในตัว New Season นะครับ 2024-2025 นะครับผม เดี๋ยวให้เรานะครับเข้าไปที่ตัว Setting เพื่อทำการดาวน์โหลดนะครับ ตัวไฟล์ Squad นะครับที่ได้ลงไปนะครับผม จะเป็นตัวนี้นะครับที่ผมบอกไปแล้วว่ามีการแก้ไขให้แล้วนะครับ ถ้าใช้ของตัว Fiverr เลยนะครับ มันจะไม่มีการอัปเดตเรื่องของ squad นักเตะการย้ายตัวการ transfer ต่างๆนะครับ หลังจากที่โหลด squad เสร็จนะครับ มาที่ตัว Edit Real Player ตรงนี้นะครับผม ในตัว squad นะครับที่ผมแนะนำให้ใช้ก็จะมีเรื่องของการย้ายตัวนักเตะนะครับเป็น final เลยนะครับ แล้วก็เรื่องของการเลื่อนชั้นนะครับของทีมต่างๆ ก็จะสังเกตเห็นนะครับเรื่องของชุดแข่งนะครับเป็นของตัวซีซั่นปัจจุบัน แล้วก็เรื่องของตัว transfer นักเตะนะครับนี่ดูของแมนยูก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวชุดแข่งรอยสักหน้าตานะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ของไฟเฟอร์นะครับ ก็ทำออกมาค่อนข้างที่จะ complete เลยทีเดียวนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เป็นของแมนยูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในตัวทีมอื่นกันบ้างนะครับ เท่าที่ผมลองใช้ดูนะครับ ก็ไม่มีอาการเด้งนะครับ ในตัวการเล่นนะครับ ในโหมดของ Manager เองก็ไม่เด้งนะครับนี่นะครับ ส่วนแพ็คหน้าที่ผมแนะนำให้ลงเพิ่มเติมก็จะมีการ add เข้ามาในส่วนของบางคนนะครับ แล้วก็จะใช้ผสมกันไปกับตัวไฟเฟอร์เองนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับดาวินนุนเยสนะครับ ก็จะมีเรื่องของ tattoo เข้ามาแล้วนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูของสเปนกันหน่อยละกันนะครับ รายชื่อนักเตะนะครับ ครบนะครับ ครบสมบูรณ์ดีนะครับ ไม่มีใครหายไปนะครับ เท่าที่ผมดูนะครับ ทรงผมนะครับ ในตัวของไฟเฟอร์นี่ก็อาจจะไม่ใช่ตัวล่าสุดนะครับ ทรงล่าสุดนะครับ อย่างผู้รักษาประตูนะครับ ในตัว squad ตัวก่อนหน้านั้นนะครับ ที่หาไม่เจอเลยก็คือเชสนี่นะครับ ในตัวนี้นะครับ มาอยู่กับบาร์เซโลนาแล้วนะครับผม ลามินยาเมานะครับนี่นะครับ หน้าบางตัวก็อาจจะไม่เป๊ะตามตัวที่ผมเคยให้ไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมไม่อยากแก้เข้าไปเยอะนะครับ เพราะว่าการที่มันปรับแก้เยอะๆ เวลาคนอื่นเอาไปใช้ต่อนะครับ มันอาจจะมีการเพี้ยนนะครับ ว่าผมพยายามปรับแก้ให้น้อยที่สุดนะครับ จากตัวที่เขามีมาให้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ในส่วนของตัวชุด kit นะครับตัวนี้นะครับ รองเท้านะครับ ก็ปลดล็อกออกมาค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มีตัว Ankle นะครับ Ankle Tape ด้วยนี่นะครับผม ก็ดูดีเลยทีเดียวนะครับ ตัว Ankle Tape นะครับ ก็ถุงมือนะครับ เยอะนะครับ เดี๋ยวมาดูในโหมด Manager กันต่อนะครับ ตัว Manager นะครับ Add-on นะครับที่เขาบอกว่า Real Manager Selection Add-on ตัวนี้นะครับ ก็จะมีการเพิ่มนะครับ ตามนี้เลยนะครับผม เวลาลงแล้วมีผลอะไร เดี๋ยวพามาดูนะครับ มาที่ Manager นะครับ มาที่ New นะครับผม เสร็จแล้วนะครับ กดนะครับตัว Current Use Current นะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีแค่ Player as Real Manager นะครับ จะไม่มีตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่บอกว่าเป็น Real Manager เลยนะครับ ที่มาเฉพาะลีกนั้นๆเลยนะครับ ตัวนี้คลิกเข้ามาจะสังเกตเห็นว่ามีแค่นี้นะครับ จะมีเฉพาะ Manager ที่มีในตัวไฟล์ Add-on ครับ เราสามารถเลือกได้แค่นี้นะครับ ตัว Manager ที่มากับสโมสรนั้นๆ จะไม่มีให้เลือกถ้าคุณลง Add-on นะครับ ถ้าใครอยากเล่นแบบนั้นคุณต้องเอา Add-on ออกนะครับ แล้วนะครับผู้จัดการทีมพวกนี้ก็จะหายไปนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผมในกรณีที่ใครเลือกแบบนี้นะครับ สมมุติเลือกซีดาน ก็จะมาประมาณนี้เลยนะครับ คุณต้องมาตั้งชื่อเองต้องมานู่นนี่เองนะครับ คือเขาจะ add-on แค่หน้าเข้ามาให้นะครับผม ส่วนในรายละเอียดชื่อต่างๆ คุณต้องมาตั้งเองนะครับ เดี๋ยวผมมาเอาตัว Real Manager Add-on ออกนะครับ วิธีเอาออกนะครับ1นะครับ ติ๊กตัวเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ ถ้าไม่ใช้ติ๊กออกแล้วก็กด Apply 1 ครั้ง ตัว mod นี้ก็จะไม่ใช้ หรืออีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะคลิกตัวนี้นะครับ แล้วกด remove ไปเลย มันก็จะหายไปเลยนะครับทำได้ 2 กรณีนะครับ แล้วรันเข้าใหม่อีก 1 ครั้งนะครับผม หลังจากที่เอาตัว Add-on Manager ออกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ เข้า New เหมือนเดิมนะครับผม มาที่ Use Current นะครับ จะเห็นว่ามีเมนู 2 อันให้เลือกแล้วนะครับ ก็จะมีการสร้างใหม่เลยนะครับ หรือเล่นนะครับ Manager ที่มีอยู่จริงตรงนี้นะครับ ในตัว mod ชุดนี้นะครับ จะมี Manager ครบนะครับ ทุกลีกใหญ่ ๆ เลยนะครับ อย่างเช่นของพรีเมียร์ลีกนะครับ ของฝรั่งเศสนี่นะครับผมเยอรมันนะครับ คราวนี้ไม่ได้มาแค่ 2-3 คนแล้วนะครับ มาเรียกได้ว่าแทบจะ full นะครับ full เลยดูหน้านี่ครับผม เป๊ะๆนะครับ ก็ตามที่บอกไปคือของตัวไฟเฟอร์นะครับ เขาทำออกมาดีเลยทีเดียวนะครับผม อิตาลีนะครับ นี่อิตาลีนะครับ คอนเต้นะครับ หน้าตานะครับซิโมเน่ อินซากี้นะครับขอบอกว่าใครจะเริ่มเล่นนะครับ ผมแนะนำเลยตัวนี้น่าจะจบสุดนะครับ เรียกได้ว่าเป็น final ก็ว่าได้นะครับ manager เยอะจริงๆนะครับ นี่นะครับลาลิก้านะครับ นี่นะครับ หน้าตาเป๊ะมาเลยนะครับ ในชุดนี้ Hansen Flick นะครับดูของพรีเมียร์ลีกอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็เรียกได้ว่ามาเป๊ะๆเลยนะครับ หน้าตา เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ ในส่วนของการเล่นสักนิดนึงนะครับผม ในตัวอัปเดตTU 18.2 ตัวอัปเดต 5 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดที่แนะนำเพื่อนๆไปว่าเวลาอ่านกระดานข่าวนะครับ จะมีการเด้งหลุดออกไปนะครับ ห้ามกดอ่านนะครับ แต่ที่ผมบอกว่าตัวนี้น่าจะ work สุด เพราะว่ามันนะครับสามารถเข้าไปกระดานข่าวได้ปกตินะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมเข้าให้ดูเลยนะครับ เรื่องของตัว New เนาะกระดานข่าวนี่เราเข้ามานะครับ ได้ปกติเลยนะครับนี่นะครับ ไม่มีผลต่อการที่มันจะเด้งหลุดนะครับ นี่คุณกดเข้าได้เลยนะครับ ไม่มีเด้งหลุดนะครับ ผมก็เลยบอกว่าตัวนี้น่าจะ work ที่สุดนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของ Manager ประมาณนี้เลยนะครับผม เรื่องของตัวการเลื่อนชั้นนะครับลีกตัวนี้ก็ตามที่ลงตัว New Season ลงไปนะครับ ทีมก็จะมีการอัปเดตนะครับ ในส่วนของทีมใหม่เหมือนกันนะครับ ทีมที่เลื่อนชั้นขึ้นมาข้างบนก็ขึ้นมานะครับ อย่างเช่นตัว Leicester City Ipswich นะครับ Southampton พวกนี้นะครับ ก็จะมาอยู่ในลีกสูงสุดนะครับ ในฤดูกาล 2024-2025 นะครับ อันนี้เฉพาะในพรีเมียร์ลีกนะครับ ส่วนลีกอื่นก็มีการปรับแก้เป็น New Season เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลื่อนชั้น การ transfer นักเตะต่างๆ นะครับผม โอเคนะครับสำหรับตัว Manager ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ในส่วนของโหมด Kick Off นะครับ ตัว mod ชุดนี้ก็มีการเด้งนะครับ ก่อนหน้าที่ผมจะมีการแก้ squad นะครับ ผมแก้ squad แล้วมันก็การเด้งมันก็ไม่มีแล้วนะครับ เท่าที่ลองดูในทีมใหญ่ๆ ทีมหลักๆนะครับ ไม่มีการเด้งหลุดนะครับผม ก่อนจะเลือกทีมนะครับ ผมแนะนำนะครับ ตัวนี้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องของตัวฟอร์มนะครับ ถ้าเราอยากจะใช้นะครับนักเตะที่มีการปรับแก้ squad แล้วนะครับ แนะนำให้กดเป็น off ไว้นะครับผมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเลือกเป็นแมนยูกับลิเวอร์พูลนะครับ ข้อดีของไฟล์ชุดนี้นะครับ ก็เรื่องของชุดแข่งนะครับ ดูดีๆนะครับ ชุดแข่งตัวนี้ที่เราเห็นก็จะเห็นเสื้อสีแดงนะครับ แล้วก็ถุงเท้ารองเท้าประมาณนี้นะครับ ชุดน้ำเงินประมาณนี้นะครับ ชุดขาวนะครับที่เห็นโผล่ขึ้นมาก็คือเป็นกางเกงนะครับ ชุดขาวก็ประมาณนี้นะครับ แล้วที่เห็นเพิ่มเติมตัวกางเกงนะครับ จะเห็นว่าชุดนี้จะเป็นเสื้อแดงกางเกงดำนะครับ จะเห็นเสื้อแดงกางเกงขาวถุงเท้าขาวนะครับ ในตัวไฟล์ชุดนี้เขานะครับมีการแยกย่อยเรื่องของชุดแข่งเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ตัวนี้จะเห็นว่ามีการเปลี่ยนสีกางเกงเป็นสีขาวแทนนะครับ แล้วก็อันนี้จะเปลี่ยนถุงเท้าประมาณนี้เลยนะครับ ก็มีชุดให้เลือกใช้ มากขึ้นนะครับ มากแบบหลากหลายแบบขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อกางเกงถุงเท้า ก็ไม่ได้มีทุกทีมนะครับ ก็จะเป็นเฉพาะทีมที่เขามีการทำตัวชุดแข่งที่มันเยอะขึ้นนะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ก็มีเพื่อนๆถามเข้ามาว่าเวลาเราจะเคลียร์ mod หรือลบ mod ต่างๆ ที่ใช้อยู่เนี่ยให้เป็นตัว standard ของ FC24 จะทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ให้เราเข้าเกมนะครับ โดยตรงเลยนะครับ คุณอยู่ในระบบอะไรก็เข้าตามนั้นเลย อย่างของผมอยู่ใน Steam นะครับ ผมก็เข้าผ่าน Steam นะครับ โดยไม่ต้องใช้ตัว FIFA Mod นะครับ หลังจากที่เข้าเกมมาเสร็จนะครับ ให้เราไปที่ Setting เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นนะครับมาตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามันมี Edit Team นะครับ ให้เรามาที่ Edit เสร็จแล้วมาที่ดาวน์โหลดอัปเดตนะครับ เสร็จเรียบร้อยตัวนี้จะเป็นการดาวน์โหลด squad ต่างๆ ที่เป็นตัว Standard ของ FC24 มาเลยนะครับผม จากนั้นนะครับให้เรามาที่ตัว Edit Real Player อีกครั้งหนึ่งนะครับ ชุดแข่งพวกอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเราไม่รัน mod มันก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะครับ แต่ในส่วนของ squad นักเตะหรือการย้ายตัวต่างๆเนี่ยมันต้องมีการดาวน์โหลดอัปเดตตามนี้เลยนะครับ เวลาเราดาวน์โหลดอัปเดตเสร็จนะครับ นักเตะก็จะกลับมาเป็นหน้า standard ของตัวเกมนะครับ ในส่วนของ Add-on นะครับ เราก็ยังสามารถใช้ตัว TU 18.2 ที่เรามีก่อนหน้านั้นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลูกฟุตบอลนะครับ เรื่องของตัวโลโก้ถ่ายทอดสดนะครับ แล้วก็พวก music ต่างๆ พวกนี้เราสามารถเอาตัว TU 18.2 ก่อนหน้านั้นมาใช้ได้นะครับผม ตัวนี้นะครับก็มีการเอาตัว Add-on นะครับโลโก้ถ่ายทอดนะครับ ในตัว TU 18.2 ก่อนหน้านั้นนะครับ ที่ผมเคยแนะนำไปเอามาใช้นะครับ แล้วก็เป็นตัว scoreboard นะครับ ในตัวของ Pfeiffer เองนะครับผม จะสังเกตเห็นตัว gameplay นะครับของตัว Pfeiffer นะครับ จะมีความหนืดหนืดความ slow slow อยู่บ้างนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัว mod gameplay ของเจ้านี้เองนะครับ ตรงนี้นะครับก็เลือกใช้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ว่าใครชอบแบบ ที่มันมีความรวดเร็วนะครับกว่านี้หรือเปล่าหรือใครชอบแบบนี้นะครับผม ตัว mod gameplay นี่มันต้องแล้วแต่คนนะครับ ถ้าถามผมนะครับ ผมใช้ของตัว Ant นะครับ ตัว Ant นี่รู้สึกว่าจะค่อนข้าง ใช้แล้วเสถียรอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็เรื่องของ ความ การเคลื่อนไหวนะครับ movement ต่างๆ ของนักเตะนี่จะมีความเร็วกว่าของตัว Pfeiffer อยู่นะครับ จะเห็นว่าตัว Pfeiffer เวลาง้างเท้าง้างอะไรค่อนข้างที่จะมีความ slow นะครับ slow อยู่นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เรื่องของตัวไฟล์ต่างๆนะครับ แล้วก็วิธีการทำนะครับ รวมถึงการคืนค่านะครับ ตัวไฟล์ mod ให้มันเป็นตัว standard ของตัวเกมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ข้อมูลหรือมีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
Appear to be the high percentage option. Close though, Stuart.
Well, he did have options. That was a good effort.